ดีบึงกาฬเจ้าวันนี้เราพาทุกคนมากินบุฟเฟ่ขนมจีนข้าวแกงและอาหารตามสั่ง
อ่า
คนละ หกสิบเก้า บาทมาดูข้างในว่ามีอะไรบ้าง
อยู่ที่บึงกาฬนะครับ นี่หกสิบเก้าบาทข้าวราดแกง หาบอลนางกันสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ ห้าเบิงก่อนเนี่ย อันนี้ขนมจีนน้ำยากะทิเฮ้ยมีหลายอย่าง
โอ้ยนี่นี่นี่
น้ำยาป่า
อันนี้น้ำยาอย่าง
อันนี้แกงจืด
น้อยแกงจืด
นั่งตรงไหนเธอ
เดี๋ยวหาที่นั่งเลย ไอ้ดาวมีตำบักหุ่งน้ำเหรอ
ใช่ มีตำบักหุ่งน้ำ นี่
ตำเองเหรอ
ตำเองได้ มีส้มตำ แล้วก็ของหวานก็มี
หกสิบเก้าบาท
ของหวานก็มี ก๋วยเตี๋ยวก็มีนะลุง แล้วก็มาดูข้าวแกง
มีก๋วยเตี๋ยวอีกนะ
ใช่ อุ๊ย อันนี้ของชอบฉันเลย
อันนี้ผัดอย่างนี้กับไอ้แตงกวา
ผัดแตงกวา นี่ แกงเขียวหวาน แกงฟักทองใส่ไก่
นี่ดาวผัดบักหอย
อุ๊ย ลุงยังไม่หมดเลยดูนี่ ผัดเผ็ดปลาดุก แล้วก็มีกะเพรา
ว่าเธอคือสิได้กินหลายอันแต่
อุ้ยอุ้ยทุกคน คนละหกสิบเก้าบาทแบบบุฟเฟ่ต์อุ้ยก๋วยเตี๋ยว
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยว
ลวกเส้นเองเลย
ไม่มีหมดเลยนะมีขนมจีนข้าวแกงก๋วยเตี๋ยวส้มตำ
ก๋วยเตี๋ยว ของหวานอีก
แล้วก็ของหวานนั่นบอก
ใช่ หลอดซองนึงมาเห็นบอกหกสิบเก้าบาท
ใครว่าไม่แพงบวกหนึ่งมาหน่อยคนเยอะมากเลยอันนี้อยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะคือตักข้าวกินเองเลย
ใช่
ปันกินข้าวยุ่งเฮือนโม
เออ
<laughs> เหมือนกินข้าวบ้านเพื่อนแต่กับข้าวเต็มเลย
ไข่ดาวก็มีนะเธอ
นี่ลูกชิ้นไข่ดาวหกสิบเก้าบาทมีทุกอย่างเลย
กะเพรา ใช่กะเพราก็เอาทีละหน่อย
เอาสุยาง
แต่เดินหลายรอบ
อันนี้เป็น
ผัดปลาดุก
ปลาดุกผัดเผ็ดปลาดุก หมูใครชอบกินบวกหนึ่งมาหน่อย เป็นพะโล้ขาหมูเพิ่งเอามาลงใหม่เลยนี่ใครว่าน่ากินบวกหนึ่งมาหน่อย อู้เต็มเลยนี่
โอเค
ที่เป็นลอดช่อง
ฟรีนะอันนี้น่ะ
มีของหวานให้กินฟรีด้วยเฉาก๊วยป่ะ
ทุกของกินหลายให้ใครเอาสังคมมาลานี่
<laughs>
<laughs> เฉาก๊วย ตำบักหุ่งเอาบ่
เอาเลยตำส้มตำ
ตำบัก
นี่ครับคนละหกสิบเก้าบาท
เอาอันของเพิ่นตำ
ก็บอก <laughs> เนี่ยแล้วคนเยอะมากเลยนะตอนเที่ยงเที่ยงเนี่ย มีทั้งหมดสองสาขาปะ
ตำบักหุ่งค่ะ
ตำเองเลย
ตำเอง
เราสามารถตำเองกินเท่าไหร่ก็ได้เลย
อุ้ยทุกคนในราคาหกสิบเก้าบาทแบบบุฟเฟ่แบบนี้ใครว่าคุ้มกดหนึ่งมาหน่อย
กดหนึ่งมาหน่อยผู้ใดเป็นคนบึงกาฬเคยมากินนะกดบวกหนึ่งมาหน่อย
คอมเมนต์เนี่ยอันนี้ร้านอีหยังก่อนเธอ
คือโตโน่
บอเมนโตโน่
นั่นไง
ปูเป้
เอาบอกขอโทษที
ปูเป้
<laughs> ชื่อร้านอะไรนะ
ปูเป้บุฟเฟ่
ปูเป้ปูเป้บุฟเฟ่นี่ตำกินเองเลยตำเท่าไหร่ก็ได้ แต่กินให้หมดนะ
แต่กินให้หมด
โอ้เชฟดาว <laughs> ปันว่ากินเขาเพื่อนโม
เออทุกคน กับข้าวหลายเฮี้ยง
โอ้ยตำซั่วป่ะ
เออจะได้กินบ่
อันนี้ตำเองเลย
ตำเองเลย เฮ้ยชอบมากเลยร้านนี้
ใครว่าน่ากินบวกหนึ่งมาหน่อย
อุ้ยทุกคนร้านนี้ของกินเยอะมากถูกใจตรงคือมีส้มตำให้ตำเอง
มือ จุดเด่นคือเติมได้
ไม่อั้น
เออเป็นบุฟเฟ่
แต่ต้องกินให้หมดใช่
อือหือ
หืมกับข้าวก็อร่อย
อันนี้เป็นพัดอีกอย่างเนี่ยเสื้อใส่อีกอย่างมาแน่
อุ้ยรวมมิตรเลย มีกะเพราผัดเผ็ดปลาดุก แกงฟักทองแกงเขียวหวาน ผัดแตงกวา
แล้วก็ขนมจีน
ขนมจีนแล้วก็
ตำบักฮง
ส้มตำแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือของหวานมีก๋วยเตี๋ยวอีก
หัวละหกสิบเก้าบาท
อืมใครคนจังหวัดบึงกาฬดูอยู่เคยมากินร้านนี้ไหมคอมเมนต์หน่อย
บวกหนึ่งว่าแน่บวกหนึ่งว่าแน่
คอมเมนต์มาหน่อยจุดเด่น
จุดเด่นคือได้เยอะ
อืม
ได้เยอะเติมได้ก็ลองชิมอันนี้ยัง ขนมจีน อันนี้น้ำยายัง
น้ำยากะทิกะทิผสมป่า
กะทิ
อืม
กะทิผสมกับน้ำยาป่า เอาหลานจังสีเลยวะ
อืม
นี่อิ่มละหกสิบเก้าบาท
เออ
ใครว่าคุ้มบวกหนึ่งมาให้หน่อย
คุ้มนะ
แต่คนเยอะมาก
ใช่
ตอนแรกเข้ามาแต่สิบุมีหม่องนั่งหลายขี่รถผ่านแบบคนหลายแฮง
ดูเส้นขนมจีนเส้นเล็กๆเส้นแบบนี้อร่อยนะทุกคนเนี่ย
เออเส้นมันหน่อยกว่าบ้านเฮาเนาะ
ใช่เส้นมันเล็ก
มีใครชอบกินขนมจีนเส้นเล็กๆแบบนี้บ้าง
หืม
บวกหนึ่งมาให้หน่อย
อืม
น้ำยาได้เยอะเนาะ
ทานเลย
ว่า
อืม
อันนี้รสชาติปากเขาเด้อ
อืม รีวิวตามรสชาติที่เราชอบกิน
ก็คือปากไผ่ปากมันเด้กินมากกินบ่แซ่บกันแล้วแต่เด้อ
เราชอบเส้นขนมจีน
เส้นมันหน่อย
อืม
มันกินง่าย
นุ่มด้วย
คือเวลาของลงอ่ะต้องไวหน่อยนะ อันนี้บอกตรงนะเพราะ
แต่เขาเติมตลอด
ใช่ใช่เขาจะเติมไปเรื่อยแต่เห็นปลาดุกไหม
อืม
ลงแป๊บเดียว
หมดละ
หมดแล้ว
คนเยอะไง
ไวมากต้องต้องไว
คนมาเรื่อยๆเลย
เออ
เธอต้องลองเขาอยากเออเขาอยากให้เธอลองซิมเบอร์
<laughs> ขนมจีนป่ะ เอามาลองเบิ้ง
อืม เธอต้องลอง
ขนมขนมไอ้อิหยังก็
เส้นมันน้อย บีบตาซะเนี่ย
อืม
แซ่บบ่
เหมือนกินอยู่ร้านแถวบ้านเฮา
เออเออมันกินบานเฮาเลยอ่ะ
รสชาติบ้านๆเฮาเลย
อืม เออซิมตำบักหุ่งฝีมือเจ้าของก่อน ตำเองกินเองค่ะอันนี้เป็นตำซั่วนะคะ ตำเองกินเองค่ะ
อันนี้ไม่ต้องห่วงเลยได้รสชาติที่เราต้องการ
ใช่
เพราะตำเอง
ตำเอง อืม
<laughs> แซ่บตัวตำเองเนาะ
ต้องต้องบอกว่าแซ่บเด้เพราะว่าตำเอง
<laughs> ตำเอง
อืม
แผนเฮาก็จะกินหลายอย่าง
อ๋อกินน้อยๆแต่กินบ่อยนะ
เขาก็เลย แมนเขาสิลุกดูดู
ขนมจีนนี่อร่อย
มันมีหลายอย่างที่อยากกินเหมือนกันนี่ขนมจีนก็อยากกิน
ขนมจีนน้ำยาป่าผสมกะทินะเธอที่ฉันผสมมา
เพราะว่าเขาก็จะได้ไปตำขนมจีนอยู่เลย
อืมอร่อยเราชอบเส้นมันเส้นมันเล็กมันกินง่าย ถูกใจปะ
อืม
คอมเมนต์หน่อยค่ะทุกคนดูคลิปจากจังหวัดไหนกันบ้างอุ๊ยเธอ กินตำบักหุ่งปากเขาสวยแซ่บบ่มื้อนี้กินข้าวมื้อนี้ปากเป็นจั่งใดสีปากสวยแซ่บบ่
เล่นคือเขา
อืมบ่สวยบ่แซ่บจั่งใดเนาะทาลิปฟินเวอร์ค่ะทุกคนพกติดตัวไปด้วยตลอดนะคะทุกคนวันไหนไม่ได้ทานี่ขาดความมั่นใจมากเลยค่ะเดี๋ยวทาให้ดูนะคะ
นี่
ใครทาก็สวยก็แซ่บค่ะลิปฟินเวอร์ค่ะ นี่นะสีนี้ขายดีสุดเลยคือเบอร์สามแดงอมส้มทาได้ทุกสีผิวเลยหนึ่งแท่งหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท
ราคาเท่าไหร่
สั่งสองแท่งส่งฟรีไปเลยค่ะ ถ้าไม่สะดวกโอนเก็บปลายทางได้ด้วยค่ะ ส่วนวิธีการสั่งซื้อพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะทุกคนลิปฟินเวอร์ไม่ได้มีแค่สองสีมีทั้งหมดเจ็ดสีค่ะ ทาได้ทุกสีผิวเลย ใครที่อยากได้ลิปที่ติดทน สีสวยกันน้ำเนื้อบางเบา ทาแล้วปากไม่ลอกไม่ดำแล้วก็ไม่เป็นขุย ลองใช้ได้ค่ะลิปฟินเวอร์ค่ะทุกคน ส่วนช่องทางการสั่งซื้อมีทั้ง Facebook TikTok Lazada Shopee สะดวกช่องทางไหนไปตามได้เลย เนี่ย
อืม
สวยไหมทุกคน คอมเมนต์หน่อย
นี่
อืมเบิ่งกินให้เบิ่งเลย
อ่า
ถามว่ากินข้าวกินน้ำแบบนี้หลุดไหม มีหลุดบ้างนะ แต่มันไม่ได้หลุดหมด จากประสบการณ์ที่น้องดาวใช้เองตลอด สอง ปี แล้วก็ใช้ทุกวัน น้องดาวเติมประมาณ หนึ่งถึงสอง รอบต่อวัน อ่ะ เดี๋ยวสิ กินข้าวปุ้นให้เบิ่งเลย
ดูดเส้นข้าวปุ้นให้เบิ่งเลย
ดูเส้นข้าวปุ้นให้เบิ่งเลย
เฮ็ดไปผู้ใดหิวต้องขออภัยหลายๆเด้อพูดดูยกสดเลย
อืมถูกใจ
เฮาคือสิไปได้ไปตักขนมจีนต่อเธออยู่เนี่ย
ถ้าบอกแล้วพอมันเสียเอาน้ำยากะทิผสมปลาเด้อ
<laughs> เธอตักผสมเหรอ
เออเข้าผสมเอา
โอ้ไม่ขาดก๋วยเตี๋ยววะ
ลองครั้งแรกนี่บ่เคยบ่เคยลวกก๋วยเตี๋ยวเลยเด้นี่
<laughs>
มากินร้านนี้ลวกก๋วยเตี๋ยวเอง ลองมั่ง
นี่ครับเขามีก๋วยเตี๋ยวให้กินด้วยอ๋อต้องลวกสิป่ะ
เอาลวกจังสิสุกหรือยัง
เดี๋ยวเพิ่งลง <laughs> โอ้แม่ค้าดาว
เป็นตะกินบ่
นี่
อันนี้คือทำก๋วยเตี๋ยวเองครั้งแรก
<laughs> แล้วก็ตักน้ำเลย
เอาน้ำซุปลายบ่
เอาใส่เลยโอเคเอาแค่นี้ละเป็นก็ใส่ไก่ห้ามสิล่ะโอเค
พอบ่ พอบ่
นี่
มีก๋วยเตี๋ยวให้กินด้วย
อ่า
เอาหอมเจียวบ่
นี่หอมเจียวใส่มาหลด
นี่ชื่อหอมเจียวนี่ใช่บ่
ปรุงให้น้ำเลยบ่ใส่น้ำตาล
เฮ้ยทานอยู่ได้ลุงเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวให้แม่ได้อยู่ได้ลุง
<laughs>
แต่ว่าต้องใช้เวลาเนี่ยไม่ค่ะฝึกหัดลวกก๋วยเตี๋ยว
นี่ ไหนขอดูหน่อยขอดูหน้าหน่อยอุ้ยน่ากินอยู่นะ
มามาลองกินมึงข้าวหมดไปแล้วจานหนึ่งต่อด้วยก๋วยเตี๋ยว
<laughs>
เฮาเล่งอีหยังไว้หูบ่หลอดซอง
ว่า
เออของหวาน
วิสีหน้าสีมันน่ากินอยู่นะดาว
ฝีมือฉัน ฝีมือลวกแต่ว่าน้ำซุปเขาซิมเบิงค่ะบ่เคยลวกก๋วยเตี๋ยวให้กินแบบนี้เลยใดบ่เคยเห็นให้กินแบบนี้ครั้งแรกเลยได้เท่าลูกชิ้นสุกบ่ล่ะ
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ค่อยได้นะ ไม่ค่อยได้มีโอกาสไปกินอะไรนะไม่รู้ก๋วยเตี๋ยวกินเองนะ
ใช่ถ้าบ่ได้ปรุงเลยเลยใส่แต่บักพริก
อืมเรากินอย่างนี้แหละเราไม่ค่อยชอบปรุง
เส้นสุกบ่
ทุก
บ่
อืมทานอยู่ดาว
ผ่านบ่บ่ผ่านจะได้น้ำซุปเพิ่น
อืม
แต่เส้นเท่าลวกลูกชิ้นสุกบ่
ผ่านผ่าน
อยากกินข้าวปุ้นว่ะ
นี่ได้ครับคุณ
อุ้ยเฮาสิกินได้ทัวนี่นี่เฮาสิกินเป็นร้านที่กินคุ้มมากเลยสองผัวเมียกินทุกอย่าง นำมาอย่างของหวานหลอดซองเฉาก๊วย
เฮ็ดให้เฮาแหน่อันหนึ่ง
นั่นว่าพนันว่าบ่กิน
เอาเฮ็ดให้เฮาแหน่อันหนึ่งอันน้อยๆบ่เอาหลาย
ใส่น้ำแข็งก่อนบ้างเนาะ
น้อยเดียว
เอาอันใดแน่
เอาสีนี่
ถ้าดูลอดช่องสิดู โอ้ย
นั่นละเอาสีนี่กับสีนี่ แค่นั้นพอโอเค
พอปะ
เออพอแล้วก็เอาสีสีชมพู นี่ครับก็จะมีของหวานปิดท้าย
ใช่
ให้กินฟรีๆ
ขายเอาสังคมบ่ฮู้ร้านนี่เฉาก๊วยบ่
<laughs> เออเอาเฉาก๊วยมาหน่อยนึง
ดูเฉาก๊วยสิ
เออ นี่
จากนั้นก็ใส่น้ำแข็ง
เอาสอนมาให้เลยเด้อ นี่ของหวาน
ไป
<laughs> ซึ้งใจเบา
อืมคือมาร้านนี้จบเลย
ของข้าวของหวาน
อืม
ก๋วยเตี๋ยว
อืม
ขนมจีน
โอ้มากินร้านนี้จบทั้งขนมจีนทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งข้าวแกงทั้งส้มตำแล้วก็ขนมหวานในบุฟเฟ่ต์คนละหกสิบเก้าบาทค่ะ
มีก๋วยเตี๋ยวน้ำ
เออแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวอีก
อ่า
ที่เติมได้ไม่อั้นอันเจ้าขายจังสิเจ้าได้กำไรอยู่บ่ขึ้นเลยถือบ่
<laughs>
ป้า
อ๋อ
หกสิบเก้าบาทเติมได้บ่อั้นอีหลีบ่
เออแล้วแล้ว แล้วแล้วมันมีตามสั่งนำเหรอ
เอาบ่มีตามสั่ง
อ๋อ อ๋อ อ่า
อิ่มแห้ง
<laughs>
อิ่มอีหลี แซ่บเจ้าสิได้ปลดกระดุมแล้วนี่
สองคนเท่าไหร่นะร้อย
ร้อยสามสิบแปด
ร้อยสามสิบแปดบาท
กินเขาจนอิ่ม
ไม่ต้องเสียเงินซื้อน้ำเพิ่มด้วย
ใช่
เออแต่
ค่ะ
มีน้ำให้กินฟรีด้วย
เอออิ่มแห้งตอนนี้อยากปลดกระดุม เน่น
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้า มาบึงกาฬผู้ใด แมน
อืม
ถ้ามาอีกกะสิมาแวอีกมันคุ้มแห้งกะยังว่าใครเอาสังคมบอก
<laughs>
<laughs> บุฟเฟ่
ชื่อชื่ออะไรนะ
ปูเปรี้ยวบุฟเฟ่ข้าวราดแกงขนมจีนก๋วยเตี๋ยวไก่ส้มตำของหวานครบในร้านนี้หกสิบเก้าบาทค่ะทุกคนอิ่มมาก
มีครบเลย